ให้เขาไม่เห็นหน้า
อ๋อนะคะก็ต้องขยันเข้ามาลืมได้
ตอนนี้ ไหนซอยบุผาสวรรค์จ้างมาสามสิบผมต้องใช้วิชาเครื่องบางเสร่หาเครื่องบางเสร่คนแรกเลยนะครับหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
ค่ะ แปดเนี่ยค่ะ
โรงเรียนพลทหารหกร้อยยี่สิบค่ารองเท้ายี่สิบผมเก็บไว้กลับมาบอกเมียกลับมาถึงบ้านบอกเมียเลยพอสิ้นเดือน
อ๋อ รู้นะคะเรียนรู้ประวัติเนี่ย
ได้ครับได้ครับใครอ่ะ
อ้างค่ะหลาน
ผม ชมรมผู้สูงอายุบางตำบลบางเสร่ และ การรับสมัครสมาชิกคัดเลือกประธานซึ่งมีกระผมนายอัมพรเพ่งจินดา นะครับเป็นประธานชมรมผู้สูงอายุเทศบาลตำบลบางเสร่โดยมีวัตถุประสงค์ หลัก การจัดตั้งชมรมดังนี้หนึ่ง
ผมต้องขอเรียนว่า เมืองไทยเรานี้ น่าอยู่แสนดีหนักหนา ที่ผมพูดคำนี้เพราะว่าถ้าเราเดินทางไปศึกษาดูงานหลายๆเมืองหลายๆประเทศ โอกาสที่จะเห็นเป็นชมรมขึ้นมาเพื่อดูแลเกื้อกูล มีใจที่จะดูแลกันเป็นพี่เป็นน้อง หายากครับ แต่สำหรับของเมืองไทยเรานั้นโดยเฉพาะในเขตสัตหีบ สิบสี่ ชมรมผู้สูงอายุนั้นถือว่าเข้มแข็งนะครับรัฐบาล บางยุคบางสมัยจะเห็นความสำคัญ นะครับแล้วก็นำผู้สูงอายุนั้นมาเป็นคลังสมองในการที่จะร่วมกันพัฒนา บริหารงานร่วมกันทำให้บ้านเมืองเราพัฒนาก้าวหน้าไปอย่างยั่งยืนและต่อเนื่องผมเองผมกราบขอบพระคุณนะครับ พวกเราทุกคนโดยเฉพาะท่านประธานชมรมท่าน อัมพร เพ็งจินดาจะเดินจะเหินช่วยตัวเองเพราะน้อยใจลูกหลานไม่
เลยเห็นบางครั้งท่านก็จะมากับแม่บ้านของท่านบางครั้งกันแล้วก็จัดตั้งชมรมของชมรมท่านอำพรเพ่งจินดา
พ่อแม่พี่น้องชมรมผู้สูงอายุ ทุกๆท่านนะฮะในวันนี้เพราะครบ รอบหนึ่งปีพอดีในการจัดตั้งศูนย์ชมรมผู้สูงอายุวันนี้นะฮะนะฮะผมยินดีต้อนรับ ใช้พ่อแม่พี่น้องชมรมผู้สูงอายุทุกๆท่านนะครับ
ไว้ในหัวใจกล้าแกร่งแต่พี่ไปคนสวย ทำไมรอได้แก่เท่าแก่ เจ้าสาวและคนสวยทุกรา เอา เสียด้วยใจ
หมายเลขสี่สองหกค่ะ ค่ะยังเหลือหมายเลขสี่หนึ่งหกกับศูนย์เจ็ดสามนะคะ
นะครับ เลขท้ายนะครับ ห้าเจ็ดหนึ่ง พี่บุญนาทางทางแดนเซอร์ผมแต่อย่าเพิ่งป่าตอนนี้ไม่ใช่เด็กป๋าแล้วคุณยายของป๋า
เรือมา ดาวฟ้า ดิน